ออมสุชา เสิร์ฟหวานรับปีใหม่หลังควง แอม สวีทกลางหิมะที่ญี่ปุ่น เปิดปีใหม่มาก็เสิร์ฟโหมดหวานมาให้แฟนคลับน้อยใหญ่ได้ยิ้มกันเลยทีเดียว สำหรับนางเอกสาว ออมสุชามานะยิ่ง ที่ล่าสุดวันที่ 1 มกราคม 2568 สาวเจ้าก็ได้เปิดโพสต์ปักหมุดเช็คอินที่นิเซโกะแกรนด์ฮิราฟูสกี้รีสอร์ทประเทศญี่ปุ่น พร้อมกับปาภาพหวานหวานคู่กับแอมพิธาน กลางหิมะมาให้แฟนๆ ได้ชมผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกันนี้สาวออมก็ได้เขียนแคปชั่นบอกเอาไว้ว่า Happy New Year from Japan กะ งานนี้ก็มี บรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์อวยพรปีใหม่ พร้อมกับชื่นชมโมเมนต์น่ารักปนหวานของคู่ ออมแอม กันอย่างคับคั่ง สุชามานะยิ่งชื่อเล่นออม และชื่อในวงการบันเทิงจีนหลีไหน่า จีน ลี่ไหนา พินอิน ลี่ไหน่า เกิดวันที่ 9 มกราคม พศ 2531 เป็นนักแสดงนางแบบพิธีกรชาวไทยเข้าสู่วงการบันเทิงโดยเริ่มจากการถ่ายแบบและแสดงมิวสิกวิดีโอ และเป็นพิธีกร รายการสตรอเบอรี่ชีสเค้กก่อนจะเป็นที่รู้จักในวงกว้างจากการแสดงภาพยนตร์เรื่อง Yes or No อยากรักก็รักเลย 2553 สุชาเป็นบุตรสาวของพรพันวนาอดีตนักร้องลูกทุ่งชื่อดังกับประสงค์มานะยิ่งมีพี่น้องทั้งหมด2คนออมเป็นพี่สาวคนโต มีน้องสาว1คนชื่อสุภัตรามานะยิ่ง อัง สำเร็จการศึกษาประถมศึกษาจากโรงเรียนสุริยาอุทัย มัธยมศึกษาจากโรงเรียนสุรนารีวิทยา และปริญญาตรีจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ เอกการแสดงและกำกับการแสดงมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเกียรตินิยมอันดับ2รุ่นเดียวกับกัญญรินทร์นิธินพรัตน์ เจสสิก้าภาสพันธ์ ชิดจันทร์แห่งพร้อมด้วยรางวัลนักศึกษาดีเด่นด้านการเรียนและความประพฤติ สุชามานะยิ่งเกิดวันเสาร์ที่วันที่ 9 มกราคม พศ 2531 มีชื่อตัวมาแต่เกิดว่าสุชา แต่ภายหลังจึงเปลี่ยนเป็นสุชารัตน์เมื่อเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 1และเปลี่ยนชื่ออีกเป็นสุชาในเดือนกรกฎาคม พศ 2554 สุชายังเป็นลูกพี่ลูกน้องกับแอร์สุชาวดีนักร้องลูกทุ่งอีกด้วย สำหรับประเด็นตอนสัมภาษณ์เรื่องแต่งงาน เจ้าตัวก็ยอมรับว่าพูดเรื่องแต่งงานได้ไม่เต็มปาก เพราะเป็นเรื่องอนาคต ก็ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ซึ่งเราก็มีการพูดคุยเรื่องนี้กันมาตลอด ปีนี้เราก็ทำงานหนักมาก มีหลายเรื่องที่เราเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ทั้งแบรนด์เครื่องสำอางและเรื่องอื่นๆเข้ามา เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าทั้งคู่จับมือฝ่าฟันอุปสรรคร่วมกันได้อย่างไร สาวออมบอกว่าใช้วิธีคุยกันเยอะๆว่าจริงๆแล้วความรู้สึกเราเป็นอย่างไร จะต้องใช้ความเข้าใจและความเชื่อใจกันมากๆ บางทีข่าวเป็นสิ่งที่คนภายนอกหรือคนที่ไม่รู้จักเราพูด ถ้าเราไปรับมาเชื่อทั้งหมดชีวิตเราคงจะอยู่ไม่ได้ ตนจึงไม่โฟกัสข่าวเพราะถ้าคิดตามจะฟุ้งซ่านทำอะไรไม่ได้เลย เพราะยังมีสิ่งที่ต้องทำอีกเยอะเราถามคนของเราไปเลยว่าจริงหรือไม่จริง มันก็ก้าวข้ามผ่านไปได้